สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 อดิศร นุชดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหา2รายหลังตรวจสอบพบว่ากำลังขนอวัยวะของเสือออกจากวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีพบหนังเสือผืนใหญ่2ผืนตะกรุดเขี้ยวเสือกว่า 1,000 ชิ้นขณะนี้กำลังขยายผลเข้าตรวจค้นภายในวัดเพื่อค้นหาของกลางเพิ่มเติมเบื้องต้นจะดำเนินคดีในข้อหาครอบครองซากสัตว์คุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนี้ยังพบโหลจำนวนหนึ่งที่ดองลูกเสือไว้ บริษัท GUPC ซึ่งรับผิดชอบขยายคลองปานามาเปิดเผยว่าคลองปานามาใหม่ความกว้าง 80 กิโลเมตรพร้อมแล้วที่จะรองรับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กว่าเดิมที่เรียกว่า New Panama Max ซึ่งสามารถบรรทุกสินค้าได้มากกว่าเรือขนาดเดิมถึงเกือบ 3 เท่าโดยพิธีเปิดคลองปานาใหม่อย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายนหลังจากขุดขยายคลองมานานถึง 9 ปีนานกว่ากำหนดเดิม 2 ปีติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ค่ะ